เชื่อว่าหลายๆคนครับคงจะได้เห็นข่าวที่ไอเซียโทมัสกาดจิ๋วหัวใจแกร่งเนี่ยได้แสดงฟอร์มอันสุดยอดกดไป แปดสิบเอ็ด แต้มในการแข่งขัน เอ อี บี แอล กันแล้วล่ะครับซึ่งก็เป็นลีกระดับกึ่งอาชีพของอเมริกานะครับผมซึ่งมันก็เป็นเวลาค่อนข้างนานหลายเดือนแล้วทีเดียวหลังจากที่เราเนี่ยได้เห็นหน้าแกล่าสุดก็นู่นนะครับตอนฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยที่ Pelicans ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญา สิบ วันกับเขานะครับแต่ก็นะครับแกก็ลงเล่นกับ Pelicans เนี่ยได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นก่อนที่จะกลับไปอยู่ในสถานะ free agent เช่นเดิมครับ ไอเซียโทมัสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าตัวเล็กที่สุดในลีกเลยด้วยซ้ำครับส่วนสูงของเขาเนี่ยมันต่ำกว่าส่วนสูงเฉลี่ยของผู้เล่นใน NBA เนี่ยถึง หนึ่ง ฟุตกว่าๆเลยทีเดียวเขาสูงเพียงแค่ ห้า ฟุต เก้า นิ้วหรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นครับก็คือไซส์คนไทยเลยนั่นแหละด้วยขนาดตัวที่เทียบกับนักบาสคนอื่นแล้วเนี่ยมันเล็กขนาดนี้ครับมันทำให้เวลาที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยดูแทบจะไม่ต่างกับเด็กที่กำลังเล่นบาสกับผู้ใหญ่เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับครั้งหนึ่งในอาชีพการเล่นของเขาเนี่ยเขาเคยได้พิสูจน์เอาไว้ให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักบาสส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรที่เก่งที่สุดตั้งแต่เคยมีกีฬาบาสเกตบอลมาเลยครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปครับเขาเนี่ยคือคนแคระในหมู่ยักษ์ไม่ผิดเลยครับแต่เขาเป็นคนแคระที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเขาเคยมีชื่อในการเป็น MVP Candidate ประจำฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด มาแล้วในฤดูกาลนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นผู้ที่แบกบอสตันเซลติกส์ขึ้นบ่าด้วยซ้ำไปเลยครับ แล้วในฤดูกาลนั้นนะครับเขาได้รับการโหวตเป็นอันดับที่ ห้า ของ MVP Candidate เลยทีเดียวอันดับที่ ห้า นี่ถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆแล้วก็คือเป็น top ห้า ของผู้เล่นในฤดูกาลนั้นเลยครับ ในฤดูกาลนั้นเนี่ยไอซาโทมัสเขาทำค่าเฉลี่ยไว้ ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้มต่อเกม ห้าจุดเก้า แอสซิสต์ต่อเกมซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจโคตรเวอร์และบ้าบอมากนะครับสำหรับผู้เล่นที่ตัวเล็กขนาดนี้เนี่ยเตี้ยที่สุดในลีกจะสามารถทำแต้มต่อเกมเนี่ย ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้มต่อเกมได้มันเป็นไปได้ยังไงครับตั้งแต่มี NBA มาเนี่ยครับนักบาสส่วนสูงระดับแกเนี่ยยังไม่เคยมีใครที่สามารถทำได้อย่างนี้เลยนะครับ น่าเสียดายมากครับที่ในฤดูกาลนั้นเนี่ยการแข่งขันแย่งชิง MVP มันโคตรดูเดือดเลยแล้วก็อย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันครับในฤดูกาลนั้นเนี่ยเวสต์บรูกได้ฟอร์มโคตรสัตว์ประหลาดเลยครับจบฤดูกาลด้วยสถิติเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดหก แต้มต่อเกม สิบจุดเจ็ด rebound ต่อเกม สิบจุดสี่ แอสซิสต์ต่อเกมเป็น triple double ไปก็คว้า MVP ไปนั่นแหละครับแต่ก็นะครับอย่างที่ได้บอกไปครับอันดับที่ ห้า ด้วยส่วนสูงขนาดนี้เนี่ยมันก็โคตรจะสุดยอดแล้วครับ สำหรับไอเซียโทมัสเนี่ยสาเหตุที่เขาสามารถเล่นอยู่ท่ามกลางยักษ์มากมายในลีกได้มันเป็นเพราะว่าความเร็วของเขาความแม่นของเขาเซนส์บอลของเขาไอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เขาสามารถโลดแล่นท่ามกลางดงยักษ์ได้ครับเป็นผู้เล่นตัวเล็กเนี่ยจะขาดคุณสมบัติเหล่านี้ไปไม่ได้เลยยังไงก็ต้องมีครับจังหวะโล่งๆที่ไอเซียโทมัสเขาได้บอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงนอกหรือวงในเขาก็ต้องพร้อมที่จะสังหารอยู่ตลอดแล้วมันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับถ้าว่าเราลองไปหาคลิปไฮไลท์ของไอเซียโทมัสเขามาดูเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สามารถเข้าหาห่วงของฝั่งตรงข้ามได้ชนิดที่ว่าไม่เกรงกลัวต่อการโดนบล็อกเลยครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับความเร็วของเขาเนี่ยมันจัดจ้านสุดๆจริงๆอีกทั้งด้วยความที่เขาตัวเล็กมากๆเนี่ยการที่จะมุดเข้าหาห่วงมันก็ง่ายครับมันยากมากที่ผู้เล่นตัวใหญ่ๆเนี่ยจะสามารถจับผู้เล่นตัวเล็กๆจากวงนอกได้นะครับแล้วยิ่งคอมโบกับเรื่องของความเร็วที่ได้บอกไปเนี่ยมันก็ทำให้การป้องกันเขาคนนี้เนี่ยมันยากมากสำหรับผู้เล่นตัวใหญ่ๆทั้งหลายครับ เส้นทางชีวิตใน NBA ของไอเซียโทมัสเนี่ยสมัยที่เขาอยู่กับ Sacramento Kings ตอนท้ายๆประมาณช่วงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยยาวมาจนถึงช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคในอาชีพการเล่นของเขาแล้วครับเป็นผู้เล่นตัวเล็กที่สามารถทำคะแนนได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆครับอีกทั้งในช่วงนี้เนี่ยเขายังมีชื่อติดทีมออลสตาร์ถึงสองสมัยครับในปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด มันก็ดูเหมือนกับว่าจะไปได้สวยนะครับสำหรับอาชีพการเล่นบาสของเขาเนี่ยแต่ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะโดนโชคชะตากลั่นแกล้งยังไงงั้นครับเมื่อในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาสามารถพาเซลติกส์ไปถึงรอบชิงสายได้แล้วซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเซลติกส์ต้องมาเจอกับคลีฟแลนด์ซึ่งนำโดยเลบรอนเจมส์ครับ อย่างที่เรารู้กันครับในตอนนั้นเนี่ยคลีฟแลนด์สามารถเอาชนะเซลติกส์แล้วก็เข้าไปชิงกับ warriors ได้ซึ่งผลสุดท้ายแล้วเนี่ย warriors ก็เอาชนะคลีฟแลนด์ไปได้นะครับ แต่ทว่าในเพลย์ออฟปีนั้นเนี่ยในรอบชิงสายที่เซลติกส์ต้องมาเจอคลีฟแลนด์เนี่ยไอเซียโทมัสเขาดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บอย่างหนักที่บริเวณสะโพกครับแล้วด้วยสาเหตุนี้เองครับมันทำให้เซลติกส์เนี่ยตัดสินใจที่จะพักตัว ไอ ซี อาร์ ไว้กลางคันแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถูกเทรดไปอยู่กับคลีฟแลนด์เนี่ยแหละครับในฤดูกาลต่อมาแล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยแหละครับมันคือช่วงเวลาที่เขาเนี่ย ก้าวเข้าสู่จุดตกต่ำของชีวิตโดยสมบูรณ์ เป็นเวลาสามปีเต็มครับที่เขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่มันเรื้อรังด้วยนะครับแต่เกมที่เขาได้ลงสนามเนี่ยก็นับว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจอยู่นะครับลงสนามประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นาทีเนี่ยแต่เขาสามารถทำแต้มต่อเกมได้ สิบห้าถึงสิบหก แต้มก็ถือว่าไม่เลวหรอกครับ แต่นอกจากเรื่องของการทำแต้มอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยเรื่องของเกมป้องกันเนี่ยมันพูดได้เลยครับว่าเป็นจุดอ่อนของเขาคนนี้จริงๆมันก็เลยทำให้โอกาสในการลงสนามของแกเนี่ยมันน้อยลงตามไปด้วยครับแล้วนอกจากนี้ครับมันก็ยังมีเรื่องของเคมีในทีมที่เขาไม่สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เรื่องของอีโก้บ้างอะไรบ้างในช่วงเวลาสามปีนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยต้องตระเวนย้ายทีมไปเรื่อยแทบทุกฤดูกาลเลยครับจากเซลติกส์ไปอยู่คลีฟแลนด์อยู่กับคลีฟแลนด์ได้แป๊บเดียวก็ถูกเทรดไปอยู่กับ lakers เล่นกับ lakers ได้ไม่ถึงครึ่งฤดูกาลครับถูกเทรดไปอยู่กับนักเก็ตเล่นได้แค่สิบกว่าเกมเนี่ยก็ถูกเทรดไปอยู่กับวิซาร์สอีกรอบตอนที่เขาอยู่กับวิซาร์สเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมได้สำเร็จแล้วแต่มันก็เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเขาลงสนามเพียงแค่ สี่สิบ เกมเท่านั้นแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ครับเขาก็ถูกเทรดไปอยู่กับ Clippers ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพียงแค่สองวันเท่านั้นที่เขาถูกเทรดไปเนี่ยเขาก็ถูกปล่อยตัวจากทีมทันทีมันจึงส่งผลให้เขากลายมาเป็น free agent ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงสนามกับ Clippers เลยแม้แต่เกมเดียวครับแล้วนับตั้งแต่ตอนที่เขาถูกปล่อยตัวจากทีมในตอนนั้นเนี่ยครับมาจนถึงตอนนี้ก็ปีกว่าเข้าไปแล้วเขาพยายามทุกวิถีทางจริงๆครับขัดเกลาฝีมืออยู่ตลอดเพื่อประกาศให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเขายังมีดีพอที่จะอยู่ใน NBA เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี้เนี่ยก็มีโอกาสได้กลับเข้ามาเล่นใน NBA แล้วก็ด้วยสัญญา สิบ วันที่ New Orleans Pelicans ได้มอบให้นะครับ แต่หลังจากการลงสนามเพียงแค่ สาม นัดเนี่ยแกก็ไม่ได้มีโอกาสต่อสัญญาแต่อย่างใดครับ แล้วหลังจากนั้นนี่แกก็หายหน้าหายตาไปเลยครับ เพิ่งจะมาเป็นข่าวหนักๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็หลังๆมานี้นี่แหละครับที่แกสามารถทำผลงานในลีกกึ่งอาชีพได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ยก็ต้องเอาใจช่วยเขานั่นแหละครับ เห็นความตั้งใจขนาดนี้แล้วเนี่ยหลังจากเกมที่แกทำไป แปดสิบเอ็ด แต้ม ยังมีรูปที่แกไปนั่งร้องไห้คนเดียวออกมาให้เราเห็นอยู่เลยครับ แต่ก็เห็นข่าว lakers เนี่ยเริ่มที่จะสนใจในตัวของโทมัสขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมก็นั่นเลยครับ เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เขาจะได้กลับเข้ามาเล่นใน NBA ครั้งไหมเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของไอเซียโทมัสนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม